สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการเปลี่ยนซีลเสตอร์หน้าของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งวิธีการนี้ใช้ได้กับทุกรุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นซีลที่ผมสั่งมาแล้วนะครับ ของตัวนี้เป็นของสมาร์ทนะครับ ของลูกค้ามา ให้ถอดเปลี่ยนนะครับก่อนอื่นต้องเอาสเตอร์ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาสเตอร์ออกแล้วเราจะเห็นซีลมันนะครับ เดี๋ยวต้องงัดก่อนนะครับ หลังจากที่ผมถอดสเตอร์ถอดอะไรมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นนี่ครับ ซีลมัน ที่ผมแกะมามันโดนพวกไอ้พวกนี้เข้าไปนะครับให้รัด แล้วมันก็หมุนทำให้ ซีลตัวเนี้ยยางเนี่ยมันเสียนะครับ มันก็รัดกับแกนสเตอร์ไม่อยู่นะครับ น้ำมันก็ไหลออกมานะครับ วิธีการ แกะเปลี่ยนก็คือใช้ไขควงเนี่ยครับ งัด จิ้มเข้าไปนะครับ แล้วก็งัดออกมาครับ อันนี้มันติด ไอ้เจ้าตัวนี้มันถอดยากครับ ให้เราทำการงัด นี่ครับ อาจจะงัดยากหน่อยครับ เพราะว่า มันติดพวก ไอ้เจ้า พักเท้านะครับ ผมไม่ได้ถอดนะครับ เราใช้ นี่ครับไขควงงัดก็จบแล้วครับ โอเคครับ ออกมาแล้วนะครับ ก็ นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่มัน ซีลมันโดน พวก ไอ้หญ้าอะไรเข้าไปสีนะครับมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ให้เอาผ้าเช็ดเอาน้ำมันล้างขูดออก ขอบมันนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการเช็คก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีไอ้เจ้าแหวนรัดซีลเนี่ย สปริงรัดซีลเนี่ยบางทีมันอาจจะหลุดคานะครับ อันนี้คือหลุดคานะครับ มันหลุดออกจากซีลนะครับ ตอนเรางัด เราต้องเช็คดูดีนะครับ เสร็จแล้วให้เราทำความสะอาดตรงนี้นะครับ เอาน้ำมันเบนซินล้าง นะครับ ล้างขอบบ่าล้างแกนนะครับ
ยังตะมัวข้าอยู่ กว่าเขาหลอยเกี่ยว
เสร็จแล้วให้เราเอาผ้านะครับ ฝานขัดเลยนะครับ นี่ครับขัดขอบมัน หลังจากทำความสะอาดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ซีลนะครับ อันนี้ซีลเป็นซีลเสตอร์หน้าของสมาร์ทนะครับสั่งมา นี่ครับ เวลาใส่ก็ให้ใส่เบาๆระวังนะครับ ค่อยใส่ไปถ้าเราใส่แรงเนี่ยบางที ตัวเนี้ยไปเกี่ยวกับไอ้ขอบตัวเนี้ย ไอ้สปริงจะปิ้นออกได้นะครับเบาๆครับ ระวังครับใส่ ครับเสร็จแล้วก็ นี่ไปเลยใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็ให้เรา นำบล็อกหรือว่าเหล็กแป๊บกลมๆอะไรมา ใส่แล้วก็ค่อยๆตีเข้าไปนะครับ หรือว่าใช้ไขควงก็ได้ครับ เราก็ตีขอบ ค่อยๆตีขอบเข้าไปครับ อันนี้ลองกดเข้าไป นี่ก็กดได้นะครับเพราะว่า มันจะแน่นไม่มากครับ แล้วก็วัดดูให้มันเสมอบ่านะครับ เสมอบ่าของมันนะครับ ถ้าไม่เสมอก็ให้เรากดไล่ขอบเข้าไปครับ นี่ครับ ก็เอามือไล่จับดูนะครับดูอ๋อนี่เสมอแล้วนะครับ ก็เสร็จครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นวิธีการเปลี่ยนซีลเสตอร์หน้านะครับง่ายๆครับทำเองได้ที่บ้านนะครับ ไม่ต้องไปหาช่างก็ได้นะครับถ้าเรา รู้วิธีการใส่นะครับได้ดูคลิปนี้ก็ ทำเองก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ